สภาพภายนอกเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้เลยแล้วก็ ชุดโช้คหน้าก็ มันจะมีปัญหาเรื่องคดเรื่องเอียงนิดหน่อยครับ ตอนนั้นอะ แล้วก็ระบบเบรกก็ ทำงานเฉพาะเบรกหน้า ฟื้นฟูอะไรมันบ้าง ก็มีระบบโช้ค แล้วก็เบรกหน้า ชุดเบรกใช้คำว่าชุดเบรกเลยครับ ชุดเบรก แล้วก็ระบบคาบูครับล่าสุดก็จะเป็นยางครับ เรื่องยาง เพราะว่ายางที่เขาใส่มาจะเป็นยางที่ผ่านการใช้งานมาแล้วครับ
อ่า
ก็ มันก็ปี 2010อะครับยาง
อ่าอ่าครับ
<laughs> มันก็ไม่สามารถใช้งานได้แล้ว
อ่า
ใช้เวลานานไหมประมาณ 7 เดือนครับพี่
อ่า
เพราะว่าผมทำเองผม service เองไงครับ
อ่า ครับ
ค่อนข้างลำบากสุดเลยครับ ก็จะเป็นระบบเบรกครับพี่ ระบบเบรกเนี่ยคือจริงๆอ่ะรถ Blackbird อ่ะถ้าเกิดว่าของใครเขามีอุบัติเหตุ เขาจะเก็บไว้เลยนะครับ ชุดระบบเบรกเพราะว่ามันจะเป็นรถที่ไม่เหมือนกับรถรุ่นอื่น
ฮะ
ระบบเบรกครับ
ฮะ
เขาจะใช้ ระบบ combine brake ครับเขาเรียกเป็นระบบกระจายแรงเบรกทั้งหน้าทั้งหลัง จริง ๆ ตอนนี้ครับ เล่นได้เลยครับพี่ เพราะว่า จะมีพี่ท่านหนึ่งครับเขานำเข้าอะไหล่มาขายที่บ้านเราแล้วครับ ตอนนี้เป็นอะไหล่จากต่างประเทศครับ ความฝันนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับ ก็คือความฝันอยากลงสนามในฐานะนักแข่งนะครับ ก็ เราต้องหาถามว่าต้องหาเวลาไม่ต้องหา <laughs> เวลาแล้วก็ต้องทำให้ได้ครับ ลงสนามครับ อย่างเช่นใกล้ๆบ้านเราก็เนี่ยครับ เพชรบุรีก็ใกล้สุดแล้ว
อ่า
จริง ๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นรถ1,000 ซีซีครับ จะเป็นรถเวฟ หรือเป็นเขาเรียกรุ่นอะไรรถออโต้ครับรถแม่บ้านนะรถจ่ายตลาดก็ขับได้ครับพี่ในสนามจริงๆนะครับ
อ่า อ่า
ผมก็เรียนรู้จากรถที่ใช้งานทั่วไปนี่แหละครับ เป็นรถ ซูซูกิเรเดอร์ครับ ผมก็เอามาเรียนที่นี่แหละครับ
อ่า ครับ
เพื่อฝึกขี่ ถ้าไม่มี ช่องทางหรือว่าอะไรติดต่อผมได้ครับ ผมมีทีมสอนครับ แล้วผมจะให้คำแนะนำได้เลยครับ เรื่องเกี่ยวกับการเรียน แล้วก็จะเป็นการฝึกเบื้องต้น แล้วก็การเตรียมตัวครับหลักๆ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ
ครับทุกคนวันนี้ผมพามาดูรถสปอร์ตในช่วงปลายยุค 90 อีกคันนึงครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่รอนพี่รอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
พี่รอนแนะนำตัวกับเพื่อนหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจเอกอนุรักษ์ชูทองนะครับคือหรือว่าจ่ารอนครับที่
ครับผม
พี่หลายท่านเรียกนะครับ ก็อยู่ในสังกัดทีมนะครับ DNA Racing Team บายยีรถเก่านะครับ
ครับผมขออนุญาตเรียกพี่รอนนะครับ
ได้ครับ
พี่รอนครับคันนี้เป็น Honda CBR1100XX
ใช่ครับเป็น
Blackbird
Blackbird ครับ
เนาะครับพี่รอนถามเลย อันดับแรกเลยทำไมพี่รอนเลือกที่จะใช้รถปีค่อนข้างเก่าอย่าง Blackbird
หลักๆเลยนะครับ
ฮะ
คือในวัยเด็กนะครับ ความฝันผมนะครับ คือผมอยากมีรถรุ่นนี้เพราะว่าผมไปเห็นในนิตยสารหนึ่งนะครับ
ฮะ
ซึ่งผมก็เอามาดูนะว่าโอ้รถมัน มีแบบ เขาเรียกอะไรครับ คืออ้วนสภาพอ้วนอลังการมาก
อ่า ครับ อ่า คันจะค่อนข้างแบบใหญ่ๆเนาะ
ใช่ครับ
ก็เลยเลือกเป็น CBR 1,100
ครับผม
จริงๆรถในยุค 90 ตอนนั้นตัวพันมันก็มีตั้งหลายรุ่น
มีครับ
ครับ แต่ว่าที่ถูกใจที่สุดคือ Blackbird
ใช่ครับ
ครับผม ก่อนที่พี่รอนจะมาได้ไอ้ครอบครองไอ้เจ้า Blackbird เนี่ยผ่านมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนอะไรมาไงมาบ้าง
ครับ จะใช้คำว่ามอไซค์บ้านเราดีกว่านะครับก็คือ
ครับ
RG Gamma 150 แล้วก็
ฮะ
ZX 150
ครับ
ครับ แล้วก็กระโดดมาเป็น CBR 250 ตัวฉีด
อ่า
ครับ รถบ้านเราเนี่ยครับ
ครับ ครับผมก็เล่นทรงสปอร์ตมาโดยตลอดเลยครับผมคันนี้จริงๆแล้วได้มาครอบครองนานยังเอ่ย
ใช่ครับ ได้มาก็เกือบปีแล้วครับตอนนี้
ครับผม
ครับ
ครับสภาพที่ได้มาเป็นไงเอ่ยคันนี้
สภาพโดยรวมตอนที่ได้มาคือชุดสีก็ได้มาสภาพนี้เลยนะครับ
ครับ
แต่มันจะมีรายละเอียดนะครับ เช่นพวกคาร์บูเรเตอร์
ฮะ
แล้วก็พวกหม้อน้ำพวกระบบความร้อนนะครับค่อนข้างจะมีปัญหา
ฮะ
ครับ ผมก็เลยเซตใหม่
ครับ
ก็จนใช้งานได้ในปัจจุบันนี้ครับ
ครับ ปกติปัจจุบันใช้งานยังไงบ้างครับคันนี้
ก็ขี่ท่องเที่ยวทั่วไปนะครับครับผม
ครับฮะ คือจริงๆรถมันปีค่อนข้างเก่าปลายยุค 90 เนาะคันนี้เนาะแล้วคันนี้เป็นคาบูด้วย
ใช่ครับ เป็นคาบูครับ
ในการซ่อม service อะไรต่างๆมันมีความยุ่งยากไงไหม
จริงๆรถคาบูเป็นรถที่ปัญหาน้อยกว่ารถหัวฉีดนะครับ
อ่าครับ
หลักๆนะครับ
ฮะ
แล้วก็การ ซ่อมบำรุงนะครับ คือ ถ้าเราใช้คำว่าเราปรับตามใจเรายังได้ครับ
อ่า
แต่ถ้ารถหัวฉีดเนี่ยเขาก็จะค่อนข้าง fix กับกล่อง
อ่า
ECU ครับ
ครับอ่าตัวนี้จริงๆแล้วในส่วนของพวกอะไหล่เครื่องยนต์อะไรต่างๆมันยังหาได้ไหม
ครับ ผมหาได้ครับ
ครับก็ยังมีอยู่นะ
หาได้มีครับ
ไม่ได้ยากเกินไป
ไม่ได้ยากครับ
ราคาล่ะครับ
ราคาก็สูงเอาเรื่องอยู่ครับ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นรถเก่า
อ๋อ
แล้วก็บ้านเราเขาไม่ได้รับความนิยมอะไรบ้านเราอ่ะน้อยครับ
ครับ ฮะ
ครับแต่ก็ยังหาได้ครับ
อืม ครับผมตอนนี้ก็ถือว่าปรับเซตในสภาพที่ใช้งานได้แล้ว
ใช้งานได้แล้วครับตอนนี้
ครับผม ก็ยังทำเป็นไอ้ทรง standard เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมแต่อย่างวันนี้ที่เรามาเจอพี่รอนเนี่ยคืออยู่ใน track
อยู่ในแท็กครับ
สนามแก่งกระจาน
ใช่ครับ
ยังไงครับจากเอารถที่ใช้งานมาวันนี้มาลง track
คือหลักๆเลยนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ ซึ่งในสนามแข่งจะหาดูแทบจะไม่ได้เลยนะครับใช้คำว่าแทบจะไม่ได้เลย
อ่า ครับ
ด้วยเด็กยุคปัจจุบันเขาไม่รู้จักเลยนะครับว่าเป็นรถอะไร
ฮะ
แล้วก็
ฮะ
ที่สำคัญนะครับ รถแบล็คเบิร์ดเขาจะมีความพิเศษคือ ระบบเบรกครับ
อ่า
ถ้าเราเบรกหน้าอย่างเดียว
ครับ
เบรกหลังเขาจะทำงานด้วย ซึ่งเป็นระบบ combine
มันเป็นระบบกระจายแรงเบรก
ใช่ครับ
ครับ
ขี่ในสนามนะครับจะถามว่า มันจะค่อนข้างยากนิดนึง
ฮะ
ครับ ด้วยความที่ว่ารถมันดิบ
อ่า
คือไม่มีระบบอะไรช่วยเหลือเลยครับใช่ครับ
ไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลย ครับ
ก็เหมาะถามว่าเหมาะสำหรับมือใหม่ไหมก็เหมาะครับ
อ่า
แต่เราก็อย่าไปเค้นจนเกินไปครับเอาให้พอประมาณ
ครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกเลยคือ Blackbird เนี่ยเคยเป็นรถที่ได้รับการบันทึกสถิติว่าเร็วที่สุด
ว่าเป็นใช่ครับ
นะฮะในยุคหนึ่งนะในครั้งหนึ่งถามพี่รอนว่าในการที่พี่รอนเอามันมาขี่ใน
ในยุคหนึ่งใช่ครับ
circuit เนี่ยมันต้องมีการปรับเซตอะไรเป็นพิเศษไหมนอกจากการที่ใช้งานทั่วไป
อ๋อหลักๆเลยครับเมื่อวานก็พี่เอกก็เซตระบบโช้ค
ฮะ
ระบบ ระบบอากาศครับ
ครับ
ระบบโช้คหน้าหลัง ระบบอากาศแล้วก็หลักๆเลยที่ระบบเบรกครับ
ครับ
มันจะลำบากมากเลยครับเพราะบางทีเราเบรกหน้าแต่หลังทำงานด้วย
อ่า ครับ อ่าอ่า
มันก็จะมีอาการเนี่ยเหมือนรถจะตั้งตรงบ้างจะเอียงลงบ้างเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องปรับตัวเข้าหารถครับเพราะว่าเราเลือกรถรุ่นนี้เข้ามาใช้เราก็ต้องปรับเข้าหารถเป็นอย่างมากเลยครับ
ครับ อ่า ครับ อ่า ครับแสดงว่าพี่รอนก็ไม่ไปแก้ไขระบบ CBS มันเรื่องกระจายแรงเบรกมันก็ยังทำงานอยู่เหรอครับ
ยังทำงานเหมือนเดิมครับ
อ๋อแต่เนี้ยเราปรับตัวเข้าหารถ
ใช่ครับ
ด้วยดูอาการว่าถ้ามันเบรกพร้อมกันหน้าหลังเราจะไปยังไง
ครับ ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องปรับตัวเข้าหารถ
ต้องเรียนรู้ต้องปรับตัวครับใช่ครับ
ครับ ครับผมมาถึงในเรื่องที่พี่รอนมาลง track
อ๋อครับ
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ถามว่าความฝันนะครับของเด็กทุกคนถ้าชอบรถสไตล์รถแข่งหรือว่ารถสปอร์ต
ฮะ ฮะ
ครั้งหนึ่งนะครับต้องได้ลงสนาม
ครับ
ถือว่าความฝันสูงสุดแล้วครับ
ฮะ
ยิ่งบ้านผมจังหวัดยะลาผมไม่มีสนามนะครับ
อ่าอ่า
ความฝันสูงสุด สูงสุดจริงๆนะครับ คือได้ลงสนามบุรีรัมย์ในฐานะนักแข่ง
ฮะ
ครับ แล้วผมก็ได้ทำมันมาแล้วครับ
ครับ
ครับ
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าพี่รอนเนี่ยมาประจำการอยู่ที่ยะลานะครับแต่วันนี้เรามาเจอกันแก่งกระจาน
ยะลาครับผม ครับ
ครับแต่สนามแรกที่ได้สัมผัสคือบุรีรัมย์เลยช้างอินเตอร์เนชั่นแนล
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือสนามแข่งระดับโลกเลยนะ
ใช่ครับ
พี่รอนวันนั้นเข้าไปได้ยังไงเข้าไปขี่ในสนามช้างได้ยังไง
วันนั้นนะครับโอ้ผมพูดถึง <laughs> น้ำตาแทบไหลครับ ก็มีพี่เอก
ฮะ
พี่แว่น
ฮะ
แล้วก็ หลาย ๆ ท่านผมไม่บางท่านเนี่ยคือผมไม่รู้จักชื่อ
ครับ
แต่ผมจำท่านได้ครับ
ครับ
ท่านบอกว่าน้องคนนี้ต้องพาเขาไปลงให้ได้
ฮะ
เขาสงสารหรือว่าใช้ความคำว่าสงสารนะพี่ผมไม่มีรถนะครับ
ครับ
ผมก็เอารถแบบที่ผมใช้เนี่ยไปขี่
ฮะ
เขาบอกว่าต้องเรียนรู้นะ ต้องอย่าเร็วอะไร ผมก็ลงไป จนแบบว่าเฮ้ยทีนี้มีคนรู้จักเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็เลยอ่ะมีงาน track day หรือว่ามีงานแข่งรถ ผมก็พยายามลงสมัคร
ครับ
เพื่อหาประสบการณ์แต่
ฮะ
ถามว่าหวังถ้วยรางวัลอะไรไหมผมก็ไม่ได้หวังนะครับ แต่ผม
ฮะ
คืออยากเรียนรู้การขี่มากกว่า
ครับผมมันเป็นการได้ต่อจิ๊กซอว์ความฝันของเราที่ตั้งใจ
ครับผม ใช่ครับ
ย้อนกลับไปครั้งแรกเลยตอนนั้นพี่รอนติดต่อกับใครไปยังไงครับว่าผมเนี่ยอยากลงแข่งในสนามอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ ผมไม่ได้ติดต่อนะพี่
ครับ
ผมโพสต์
อ่า
บน Facebook
ครับ
ความฝันครั้งหนึ่ง
อ่า
ผมอยากขี่รถในสนามบุรีรัมย์ในฐานะนักแข่ง
ครับอ๋อ
แล้วเนี่ยพี่แว่นกับพี่เอกหลัก
ครับ
ๆ เลยพี่ เขาก็ไปคุยกันพี่
ครับ
แต่ผมไม่รู้นะตอนที่เขาคุยกันอ่ะ
อาๆครับ
พอทีนี้แกก็โทรมา วันที่17 ถึง 19มี
ฮะ
เขาให้ลงสนามไปทดสอบสนามขี่รถ
ครับ อา
ผมก็เข้าใจคำว่าขี่รถธรรมดา
ครับ
พอมารู้อีกทีว่าเอ้ยลงแข่งนะว่าเอ้ยจริงเหรอพี่ผมไม่มีประสบการณ์เลยนะ
อา ฮะ อา
แก ก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวพี่มีทีมสอนให้
อา
เดี๋ยวมีคนสอนมีพาคนพาเดินดูลาย
ฮะ
ผมก็ไปเรื่อยๆกับเขา
ครับ
<laughs> ตามเขาอะครับ
คือจากตอนแรกอะเราก็ขี่ใช้งานขี่เที่ยวธรรมดา
ครับ
ครับพอวันหนึ่งได้มีโอกาสจะได้ลงสนามช้างแล้วก็ยังเป็นทีม DNA เนี่ยที่ train ให้
ใช่ครับ
ครับผมเป็นไงครับความรู้สึกครั้งแรกในการสัมผัสสนามแข่งระดับโลก
โอ้พี่ถ้าเกิด ความรู้สึกนะครับ เอาง่ายๆอะวันที่คือวันนั้นอ่ะผมได้รับถ้วยด้วยนะพี่
อาครับ
ผมเดินร้องนะพี่ผมเดินร้องแต่ไม่มีใครเห็นนะ
ครับ อะฮะ
ว่าผมร้องเพราะผมร้องคือเอ้ยผมมาถึง
ครับ
ได้ผมได้สัมผัสสนามขนาดนี้
ครับ
แล้วผม คือได้พาจังหวัดยะลาพี่
ครับ
ออกอ่ะใน ผ่าน Facebook Live ครับเขาเอ่ยชื่อจังหวัดยะลา
ครับ อา
ซึ่งน้อยมากพี่
ฮะ
จังหวัดยะลาเนี่ยที่เขาจะเอ่ยชื่อในเรื่องวงการแข่งรถเนี่ย
ครับ
ย้อนกลับไปก็นู่นพี่ดิเรกอาชาวงศ์
อาใช่ๆ
คนยะลาหลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลยครับ
ครับผม อา ครับ มันเป็นความภูมิใจของเรานะ
ใช่ครับ
ครับผม
ถึงแม้อาจจะเราไม่ใช่นักแข่งดังอะไรมากมายแต่อย่างน้อยเขาว่าเอ้ยผมเด็กยะลานะ
อา
ผมมีความฝันนะผมไม่ใช่เด็กแว้น
ครับ
ตามถนนนะ
ครับ
ผมลงสนามนะ ในสิ่งที่ชอบผมลงสนามก็ คือคนยะลาครับถามว่ามีใครได้ไปลงบ้างก็แทบจะไม่มีเลยพี่ครับ
อืม ครับ ก็ถือว่าเป็นการได้เติมความฝันตัวเองได้สำเร็จนะครับ
ใช่ครับพี่
แล้วในอนาคตต่อไปกับเรื่องของการแข่งขันหรือเรื่องรถซูเปอร์ไบค์อะไรต่างๆวางแนวทางไว้ยังไงครับ
ครับ การแข่งขันผมก็ยัง เอาทุกรายการ
ครับ
พี่ถ้าเป็นในรายการประเทศไทยรายการเล็กๆรายการมือใหม่อะไรผมก็เอาหมดนะพี่
ครับ
แต่เนี่ย <laughs> ก็ต้องดูทุนทรัพย์
ครับ
หลักๆเลยต้องดูทุนทรัพย์เพราะว่าด้วยผมอยู่ยะลาพี่ค่าเดินทางมันสูงครับ
ครับ ครับ อืมๆ
เนี่ยครับ
ครับ
ก็ จะพยายามเก็บให้ได้ทุกรายการเพื่อหาประสบการณ์เพื่อสร้าง ทักษะให้ตัวเอง
ครับ ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
ครับ
อีกคำถามหนึ่งในมุมของที่พี่รอนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับผม
มีแนวคิดในการยังไงบ้างครับสมมุติว่าในพื้นที่อะไรต่างๆเราจะไปแนะนำเด็กๆยังไงให้มันเลิกแว้นหรืออะไรต่างๆมีแนวคิดอย่างนั้นบ้างไหมครับ
ครับ อ๋อ มีครับคือหลักๆผมก็ทำอยู่แล้วครับ
ครับ อา
อย่างเช่นผมไป เจอน้องๆครับว่า เขาชอบแต่งรถพี่เบิ้ลเสียงดังแป้นแป้นแป้นเสียงดังใช่ไหมผมว่าน้อง
อา ครับ
อยากลงสนามไหมผมก็ถามตรงๆนะพี่
ครับ
เขาบอกว่าผมไม่มีรถ
อา
แล้วผมก็บอกว่าเนี่ยรถเวฟที่น้องมีลงได้น้องไม่จำเป็นต้องมีรถซุปเปอร์ไบค์
อืม อา
เดี๋ยวพี่พาน้องไปได้พี่มีทีมสอน
ครับ
น้องเขาบอกว่าถ้าพี่ มีทีมสอนผมก็อยากไป
อา
ก็เนี่ยครับ ผมก็รวบรวมได้ประมาณ 4-5 คนตอนนี้เพื่อเดี๋ยวรอช่วงปิดเทอมก็จะพาน้องเข้ามาสัมผัสสนาม
ครับอา ครับผม ก็มาฝึกกันนะครับ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางเป็นอีกโครงการดีๆครับ
ใช่ครับ
คือเด็กที่อยากมีประสบการณ์บางทีมันหาโอกาสยากเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าเราเปิดช่องทางให้ก็เป็นเรื่องที่ดี
ใช่พี่ก็ ถามว่าจริงๆอ่ะ ปัญหาเด็กแว้นนะครับพี่ ส่วนหนึ่งนะครับเขาไม่มีเวทีแสดงออก
อ่า
ครับบางคนเขาก็ต้อง ใช้ถนนหลัก
ครับ
ถนนหลวงแต่ถ้าเกิดนี่อย่างเช่นจังหวัดยะลานะครับถ้าเกิดมีสนามแข่งขึ้นมาพี่
ครับ ฮะ
ผมว่าอาจจะแก้ปัญหาพวกนี้ได้บ้าง
อ่าครับ
นะครับ
ครับก็ฝากไว้ถ้าใครมีหน้าที่ที่ดูแลพวกนี้ก็อาจจะเป็นอนาคตเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมสุดท้ายเลยพี่รองครับอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่สนใจอยากจะแข่งใน circuit หรืออะไรต่างๆอย่างนี้
ครับก็หลักๆนะครับ ทั้งเพื่อนๆที่ ชอบรถ drag นะครับหรือว่ารถ circuit แบบนี้ครับผมไม่อยากนะครับให้ไปลองกันบนถนนหลวงถนนหลักถนนสาธารณะ คือถ้าเป็นไปได้ครับพยายามหาสนามเนี่ยครับถึงแม้มันว่ามันจะไกลนะครับ จากจังหวัดยะลาเนี่ยเพชรบุรี800 กิโลนะพี่
นะ
ถ้าท่านอยากจะลองความเร็วจริงๆนะครับ ก็ ใช้คำว่ารวมทีมกันแล้วก็หารค่าใช้จ่ายกัน
ครับ อ่า
มาลงสนามไปเลยครับ
ครับ
ผมไม่อยากให้ไปแว้นบนถนนเพราะว่าหนึ่งละในสนามครับเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาครับอย่างน้อยเขามี
ฮะ
safety ครับ
ครับ
เราจะลงสนามได้เราต้องมีหมวกกันน็อกมีชุด
ก็ใครที่สนใจก็มาเริ่มต้นจากสนามดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่รอนมากครับที่แบ่งมาแวะมาพูดคุยกัน
ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ